สวัสดีครับ เมื่อเช้านี้มีงาน เอส ดี ซี ซี คือ Marvel ปล่อยอะไรเยอะมาก จนไม่รู้ว่าผมจะเริ่มมาไหนดี แต่ก่อนอื่นผมจะขอพูดถึงเฟส หก ก่อนเลยละกัน โดยเฟส หก จะเริ่มด้วยหนัง Fantastic Four ที่จะฉายในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ และก็ข้ามไปหนังรวมทีมในรอบหลายปีอย่าง Avengers the Kang Dynasty ในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า และปิดท้ายด้วยหนัง Avengers Secret War ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า โดยนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ดูหนัง Avengers ห่างกันไม่ถึงปี โดยหนัง Avengers ทั้งสองเรื่องนี้จะเป็นบทสรุปของเฟส สี่ ห้า หก เรียกว่า The Multiverse Saga เรื่องของ Kang Dynasty จะอ้างอิงเรื่องราวที่แคงมาจากศตวรรษที่ สามสิบ ที่เขาจะตะลอนไปตามยุคต่างๆ เพื่อไปชิดและอยากหาเรื่องสนุก โดยการมาในภาคนี้ของเขาอาจจะเป็นการหาเรื่องพวก Avengers เพื่อความสนุก เพราะเขาเบื่อที่จะคุมเวลาแล้ว ส่วนเรื่อง Secret War จะอ้างอิงจาก comic ในชื่อเดียวกันในช่วงเวลา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และปี สองพันสิบห้า คือทั้งสองเวอร์ชันจะต่างกันออกไป ในตัวยุค แปดสิบ จะเป็นการจับพวกฮีโร่และวายร้ายมาตีกัน เรียกว่า Battle World และผู้ชนะสามารถขออะไรก็ได้ แบบที่กอขอ Eternity ในทอสี่ ในเหตุการณ์ใน comic ตอนนั้นจะมีการปรากฏตัวครั้งแรกของชุดดำของ Spider-Man ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่พอดีกับ End Credit ใน No Way Home เลย ที่ Symbiote ได้เข้ามาใน MCU แล้ว ส่วนเวอร์ชัน สองพันสิบห้า จะเริ่มมาด้วยการเกิด Incursion หรือเหตุการณ์ที่โลกต่างๆ พากันชนกัน นั่นทำให้ทั้งสองจักรวาลต้องสู้กันเพื่ออยู่รอด จนในท้ายที่สุด โลกก็แตก และด็อกเตอร์ดูมก็สร้างโลกอีกดวงหนึ่งขึ้นมา โดยการเอาเศษส่วนดาวต่างๆ มาสร้างเป็น Battle World รายละเอียดปลีกย่อยไปหาอ่านหรือดูได้ตามช่องต่างๆ ที่เขาสรุปกันไว้แล้ว แต่ถ้าให้ผมบอกสั้นๆก็คือ มันจะได้เห็นลีดในหลายเวอร์ชันที่มีทั้งดีและแย่ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถ้าเขาได้พานักแสดงเก่าของ Fox มา แต่ตอนนี้เราอยู่กับ MCU ก่อน ต่อไปเรามาเดาเนื้อเรื่องกัน ว่า Fantastic Four ภาคนี้จะเป็นยังไง ปัจจุบัน เอฟ โฟร์ ก็ยังไม่มีอะไรเอ่ยถึงมาก แต่ดูทรงแล้วใน Wakanda Forever จะปูแน่นอน เช่นเรื่อง นามอก็มาแล้ว เพราะเขาก็คือคู่แข่งในการแย่งซูซานกับลีดและด็อกเตอร์ดูม นี่ยังไม่รวมถึงข่าวลือที่จะมีการเอ่ยถึงประเทศรัฐวาเลีย รัฐวีเลีย โอเชต
Not my name.
นี่ยังไม่รวมถึงข่าวลือที่จะมีการพูดถึงประเทศของด็อกเตอร์ดูมอย่างรัฐเวเลียอีกด้วย เพราะดูมนี่แหละคือคนสั่งให้ไปขโมยอะดาเมนเทียม เผลอๆจะเป็นเหตุให้ราชาของสองประเทศสู้กันด้วยซ้ำ แต่บอกตามตรงนะ ว่าเดาไม่ได้เลยว่าทีม Fantastic Four จะไปสู้อะไรนอกจากดูม คือสามภาคก่อนหน้ามันสู้กับดูมหมดเลย แต่ถ้าเลือกได้ก็คงขอให้สู้กับพวก Annihilation แต่มันอาจจะเร็วไปมั้ง คือถ้าโนวามันประกาศสร้างระหว่างนั้นก็คงเป็นไปได้สูง แต่ถ้าไม่ใช่พวกนี้ก็คงเป็นพวกกาแล็กตัส ไม่ก็โมแมน มนุษย์ใต้พิภพ ที่ไปสู้ใต้เปลือกโลกเลย ก็คือแถให้พวกเขาหาเหตุผลไม่ต้องสู้กับพวกธานอส แต่หลังจากจบหนังตัวเอง ก็ต้องมาอยู่ในหนัง Avengers the Kang Dynasty อยู่ดี ซึ่งมันแปลว่าอะไร ทำไมชื่อแคงยังอยู่ มันอาจจะแปลว่าแอนท์แมนอาจจะแพ้ เพราะว่าเขาจะทะนงตนมากเกินไป คือในภาคก่อนๆเขาจะมีปมว่าเขาแม่งไม่ดังเอาซะเลย แต่ในมิสมาเวล พี่แกไปเล่าในรายการต่างๆ ทำเกี่ยวกับเหตุการณ์ Endgame จนทำให้เขาดังขึ้น และก็เหลิงว่าตัวเองเก่ง จนพอได้เจอกับแคงในมิติควอนตัม เขาก็บอกว่า ฉันนี่แหละอเวนเจอร์ แต่กูมันผู้พิชิตไง และหลังจากนั้นก็แพ้เลย ที่ผมเดาแบบนี้ก็เพราะโลกิซีซั่นสองมันฉายหลังแอนท์แมนสาม และเรื่องราวของโลกิมันจะเล่าเรื่องราวหลังจากที่แคงได้คุม ที วี เอ เรียบร้อยแล้ว ในส่วนแคงในภาคนี้ เขาจะเดินทางมาจากอนาคตเพื่อหวังจะครองโลก และอยากฟัดกับพวกอเวนเจอร์หลังจากตบแอนท์แมนได้ ส่วนพวกสมาชิกทีมในอเวนเจอร์ตอนนี้มันยังมี slate หนังว่างอีกบานเลย แต่เดาว่าพวกรุ่นใหม่คงขนกันมาครบ ไม่ว่าจะเป็นทีมยังอเวนเจอร์ที่ถึงตอนนั้นคงครบทีมแล้ว อาทิเช่น เคทบิชอป อเมริกันชาเวส รวมไปถึงทีมแชมเปี้ยนที่มีมิสมาเวลและไอรอนฮาร์ตหรือทีมตำบลอย่างพวก The Defender หรืออัปเกรดมันหน่อยก็ Thunderbolt และ Midnight Sun ถ้าตามข่าวลือคงอยู่ในสล็อตที่ว่าง ส่วนพวกพลัง โอ พี โอ พี หน่อยก็ Eternal Fantastic Four และปิดท้ายด้วย New Avenger ที่มีกัปตันอเมริกาแซมวิลสัน ด็อกเตอร์สเตนและกัปตันมาเวล ตามด้วยพวกชางชิ ส่วนพี่ทอก็คงมาเป็นรุ่นพี่สอนรุ่นน้องในทีม แต่ผมว่าสุดท้ายก็คงแพ้ และก็เกิด Incursion และก็โชว์สิ่งที่แฟนๆรอคอยมาตลอด นั่นก็คือการโชว์ตัวละครอื่นๆ จาก Multiverse ในจักรวาล Fox ที่ขนพวก X-Men หรือ Fantastic Four ทีมเดิมกลับมา และก็ของ Sony พร้อมการกลับมาของมอร์เบียสและพูดประโยคในตำนานอย่าง It's Morbin Time หรือแม้กระทั่งหนังเก่าๆ ที่เคยฉายไปเมื่อยุคพระเจ้าเหา กลับมาโชว์หรือจะเอากลับมาฆ่า ก็คอยดูกัน คือถ้ามีหุ่นลีโอพาร์ดอน ผมจะกราบตีนงามๆเลย คือมาสู้กับกาแล็กตัสอะไรเงี้ย โคตรพีค แต่คงยาก แต่บางเรื่องก็ขอให้มาเถอะ เพราะมันมีหนังบางเรื่องที่ใช้คำนี้ไม่คุ้มเลย ไอ้ multiverse เนี่ย และก็ขอจบด้วยการสู้กันจนโลกแตก จนเกิดเป็นเหตุการณ์ Secret War อย่างที่ผมเคยเล่าในตอนต้น และพอจักรวาลมันแตก คนจะรอดได้ยังไง อันนี้ผมคิดว่าจะรอดจากการที่ลูกของกอ จะสามารถเก็บคนในตัวเธอได้ เพราะเธออาจจะเป็น Singularity และผมก็ขอข้ามมาตอนสู้กับดูมเลยแล้วกัน ผมขอประมาณเนี้ย ผมอยากเห็นพวก X-Men กับ เอฟ โฟร์ เสียสละตัวเอง และช่วยพวกตัวละครจากจักรวาล MCU ให้รอดจากเหตุการณ์นี้ คือมันจะเป็นอะไรที่โคตรอลังการ และปิดตำนานอย่างแท้จริง ไม่ใช่แบบ Dark Phoenix ทำ คือทำแบบ No Way Home อ่ะ พูดง่ายๆ
Oh, yeah, no, I got a middle back thing too.
Really?
Yeah.
ที่ไม่แน่ภาคนี้เราได้ เห็นโทบี้และแอนดริวอีกครั้ง
You want me to crack it?
แต่อาจจะมาตายนะ แต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลใหม่ของโซนี่ พวกไมล์อาจจะดีบิวต์หลังจากนี้ ถ้าโนวามาก็ดีเลย แต่ขอเป็นริชาร์ดไรเดอร์ก่อนนะ อย่าเอาแซมมา แล้วก็ไปเล่าเรื่อง Annihilation เป็นอีเวนต์ถัดไป ส่วน slate อื่นๆที่ยังไม่เปิดเผย อันนี้ผมเดาเลยนะ ชางชิสอง หมอแปลกสาม และก็มิดไนท์ซัน ส่วนอันอื่นผมเดาไม่ได้เลย ต้องรอดูเฟสห้าก่อนถึงจะเดาได้ เนื้อหาในคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้แหละ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วย ตอนนี้ฝนตกอัดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ก็ช่างแม่ง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย